เทศบาลนครรังสิตทำการปรับภูมิทัศน์เลียบคลอง 1 ถึงคลอง 3 ถนนรังสิตนครนายก เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเท้า ทหารจับโจมั่วสุมกิน4คูณร้อยได้พร้อมกระท่อมและยาบ้า จับสองผัวเมียลักทรัพย์เงิน 700,000 หนุ่มชาวจีนที่วางลืมไว้ในธนาคาร เจ้าตัวขอให้การในชั้นศาล
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานี ทาง LC เคเบิลทีวีศูนย์ข่าวรังสิต มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยนะครับ เทศบาลนครรังสิตทำการปรับภูมิทัศน์เลียบคลอง 1 ถึงคลอง 3 ถนนรังสิตนครนายก เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเท้าครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเทศบาลนครรังสิตโดยท่านธีรวุฒิ กลิ่นกุสุม นายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตได้ทำการปรับภูมิทัศน์ริมทางเท้า ถนนรังสิตนครนายก ตั้งแต่คลอง 1 ถึงเลียบคลอง 3 เพื่อให้ผู้ใช้ทางเท้าได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เทศบาลนครรังสิตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขภูมิทัศน์ริมทางเท้า ถนนรังสิตนครนายก ตั้งแต่คลอง 1 ถึงเลียบคลอง 3 ไม่ว่าจะเป็นการถางหญ้าเก็บขยะและวัชพืชที่ขึ้นเต็มบริเวณทางเท้า รวมไปถึงการพรวนดินใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่หน่วยงานเทศบาลนครรังสิตได้ดำเนินการปลูกไว้ตั้งแต่ต้น โดยวัตถุประสงค์ในการดำเนินการในครั้งนี้ ต้องการให้ประชาชนที่สัญจรบนทางเท้าได้มีความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้ทางมากยิ่งขึ้น ทหารจับโจมั่วสุมกิน4คูณร้อยได้พร้อมกระท่อมและยาบ้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตรีเพทาสายไหม ผู้บัญชาการกองร้อยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน 1,400 นายพีรศักดิ์พงษ์พุทธิพันธ์กำนันหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านปทุม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พร้อมกำลัง 13 นาย เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 125/524 หมู่บ้านบัวแก้ว หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านปทุม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี หลังจากเจ้าหน้าที่ทหารได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดีว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด และมักจะมีกลุ่มวัยรุ่นก่อความเดือดร้อนและรำคาญให้กับประชาชนในละแวกใกล้เคียง จากการตรวจค้นภายในบ้านพบวัยรุ่นจำนวน 10 คน อยู่ระหว่างตั้งกลุ่มล้อมวงกินใบกระท่อม ผสมยาแก้ไอหรือ4คูณร้อยที่อยู่ภายในกระติกใบใหญ่ บริเวณเตาแก๊สยังพบหม้อแบบอลูมิเนียม ภายในมีใบกระท่อม ผสมส่วนผสมต้นคาอยู่ ข้างกันพบอุปกรณ์เสพบารากุ เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน และยังพบยาบ้าชนิดสีส้ม ซุกซ่อนอยู่ในภายในกางเกงยีนของนายวัฒนา วานินอายุ 19 ปี จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพันตำรวจโทชัยยัน ดาวเรือง สารวัตรเวรสอบสวนสภ.สามโคก เพื่อดำเนินคดี จับสองผัวเมียลักทรัพย์เงิน700,000หนุ่มจีนที่วางลืมไว้ในธนาคาร เจ้าตัวขอให้การในชั้นศาลครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่คนร้ายเป็นชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งมาติดต่อทำธุรกิจทางการเงิน และร่วมกันก่อเหตุลักทรัพย์เงินสดจำนวน 700,000 บาท นายเหยียน ทงหนี่ อายุ 36 ปี นักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งเดินทางไปฝากเงินสดที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาตลาดไท ตั้งอยู่ที่ 35/507-8 หมู่ที่ 9 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี แล้วเกิดลืมเงินที่ใส่ไว้ในถุงพลาสติกสีฟ้า บนเคาน์เตอร์เขียนบัญชีเงินฝากของธนาคาร โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพสองคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจน โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 21 กรกฎาคม 2557 ที่ผ่านมา ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น วันที่ 27 กรกฎาคม 2557 พันตำรวจโท วิเศษ มะอักษร รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.คลองหลวง พันตำรวจโทจิรวัฒน์ เปลี่ยนปิ่นเศษ สารวัตรเวรสืบสวนสภ.คลองหลวง กำลังชุดสืบสวน พร้อมหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี สามารถจับกุมตัวนายบุญชัย วิริยะเวสกุล อายุ 51 ปี และนางจำเนียง วิริยะเวสกุล อายุ 48 ปี สองสามีภรรยาที่ประกอบอาชีพ ขายทุเรียน โดยจับกุมได้ที่บ้านพักเลขที่ 1723/14 ถนนจันทร์แขวง ทุ่งมหาเมฆ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์สูง 3 ชั้น จากการตรวจค้นที่ชั้น 3 พบเสื้อผ้าที่คนร้ายสวมใส่ในวันเกิดเหตุ และพบเงินสดจำนวน 300,000 บาท ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อ ซึ่งแขวนอยู่บนราวผ้า เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน ทางด้านบุญชัย วิริยะเวชกุล หนึ่งในผู้ต้องหาเปิดเผยว่า ในวันเกิดเหตุตนเองได้ซื้อทุเรียนที่ตลาดไทกลับมาขาย และผ่านมาทำธุรกิจทางการเงินที่ธนาคารดังกล่าวจริง และเดินทางกลับทันที ขณะที่พันตำรวจโทวิเศษ มะอักษร รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.คลองหลวง เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานและพยานชัดเจนที่สามารถจับกุมตัวคนร้าย และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานี ทาง LC เคเบิลทีวีศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ